ละครสั้นบ้านสุขใจ สนับสนุนโดย ทีโพเบบี้
แม่ทำไมแต่เช้าเลยคะ
ทำอาหารเช้าไง
เพิ่งมาถึงเมื่อคืน ทำไมไม่พักผ่อนเดี๋ยวหนูทำเอง
ขืนรอแกทำมีหวังได้กินแต่อะไรก็ไม่รู้ แม่เห็นนะ บางคนเขาไปกินข้าวเช้ากัน หรือไม่ก็ให้ลูกไปกินข้าวบนรถ ไม่รู้อยู่ได้ไง
แม่หนูเป็นพยาบาลมาก่อนนะคะ หนูวางแผนเรื่องการเลี้ยงลูกเอาไว้แล้ว
เรื่องเลี้ยงลูกก็เหมือนกัน อยู่กรุงเทพอากาศมันไม่ค่อยดี ลูกจะแข็งแรงได้ไง ถ้าไปอยู่ต่างจังหวัดนะ พี่ป้านะอาช่วยกันดูแล เราก็ไม่เหนื่อยด้วย
ไม่เป็นไรหรอกแม่ หนูก็ไม่ได้พาลูกออกไปข้างนอกบ่อยๆ บ้านเราก็อยู่ชานเมืองต้นไม้ก็เยอะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
คำก็ไม่เป็นไร สองคำก็ไม่เป็นไร บอกเลยเป็นย่ะ ถ้าย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะ ลูกก็จะได้มีที่วิ่งเล่น อากาศก็ดี อาหารการกินก็ดีด้วย
โถแม่ ก็แดนต้องทำงานที่นี่นี่คะ อีกอย่างที่เนี่ยโรงพยาบาลก็มีให้เลือกตั้งเยอะ โรงเรียนก็มีให้เลือกตั้งเยอะ หนูไปล้างขวดนมดีกว่า
แน่ใจนะว่าจะสะอาดอ่ะ ทำไมไม่ต้มฆ่าเชื้อก่อนล่ะ
ปกติหนูล้างชิ้นส่วนทุกชิ้นน่ะ หนูก็แกะออกมาล้าง ไม่ให้มีคราบสกปรกหลงเหลืออยู่ ก่อนที่จะนำไปนึ่งฆ่าเชื้อโรคอะค่ะ
อ่ะอ่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยก็ไปตามสามีมากินข้าวซะไป เสร็จพอดี
ค่ะแม่